น้องใหม่นะคะ
ใช่ไหมก็นะคะวันนี้เปลี่ยนสถานที่
พี่แอฟได้ค่ะ สุดยอด สุดยอดสุดยอดโชคดีมากครับ
ที่มาที่นี่ใหม่ มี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 เตาเข้าผ่านขั้นตอนเหล่านั้นมาหมดแล้ว
ต้องทำ
ต้องทำตามที่พี่ๆทุกคน request
น้องใหม่นะคะ
ใช่ไหมก็นะคะวันนี้เปลี่ยนสถานที่แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็เฮงๆปังๆทุกคนก็น่ารักกันมากนะถือว่าเป็นเป็นน้องๆที่น่ารักนะ
แอฟเร็ว
มองนะมองไว้มองไว้
พร้อมยังเร็ว
มองไว้มองไว้
ให้เร็วให้เร็ว
เธอ คือ ความจริงในความฝัน
แอฟจับไมค์ดิ
ทุกอย่าง หัวใจต้องการ เธอเป็นนิทาน
คอรัสสยามร้องไห้แอฟ
ก่อนหลับตาและนอนฝัน คือ ความจริงในความฝัน คือทุกอย่าง หัวใจต้องการ
รายละเอียดยังไงต้องหาปีหน้านะคะต้องหาให้ได้นะคะ ต้องหาสิบหกปีใช่ไหมคะขอยี่สิบห้าปี ปีหน้าปีหน้าปีหน้าไปชมให้ให้เสร็จเลยอันนี้ค่ะ แอฟได้เหรอปีที่แล้วมารางวัลที่หนึ่ง
พี่แอฟครับได้เลยทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทครับ ส่วนพี่แอนครับ
แอฟที่หนึ่งทุกปีอ่ะ
เหนื่อยลุ้นมากเลยเนี่ย
สัมภาษณ์พี่แอนหน่อยฮะสัมภาษณ์พี่แอนหน่อยฮะ
แฟนก็มีแฟนก็มีกระเป๋าไอ้ของก็ได้
พี่แอนครับมีอะไรจะพูดไหมฮะ
คือเหนื่อยเหนื่อยฟรีอ่ะ
แกพี่แอฟทักษอร เออพี่ก๊อฟไม่เกี่ยวฮะ
สามารถเลยค่ะ น้องนนท์มาช่วยถือ น้องนนท์มาช่วยถือเลยค่ะ ของพี่แอฟได้ค่ะลูก
สุดยอดสุดยอดโชคดีมากครับ พี่ก๊อฟซับน้ำตาไหมฮะ
ปีหน้านะคะต้องหาให้ได้นะคะ ต้องหาให้ได้นะคะขอยี่สิบห้าปี
แอนนะฮะพี่แอนหน่อยฮะ
แฟนก็มีแฟนก็มีกระเป๋าไอ้ของก็ได้
พี่แอนครับมีอะไรจะพูดไหมฮะ